มาถึงอันดับที่ 7 แล้วนะครับ กับแหล่งท่องเที่ยวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั่นก็คือบุระลำปายครับ บุระลำปายก็จะเป็นรีสอร์ทเล็กๆ อยู่ริมทาง อยู่ใกล้ๆกับสะพานประวัติศาสตร์ปาย เขามีการจัดมุมถ่ายรูปสวยๆครับ ยังไงก็ถ้ามาแวะเวียนหรือมาเที่ยวที่สะพานปายก็อย่าลืมครับ ข้ามมาฝั่งตรงข้ามครับ ไม่ไกลกันบุระลำปายครับ แล้วคุณจะได้สัมผัสกับมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ทั้งเป็นบุรุษไปรษณีย์ตู้ไปรษณีย์โบราณ หรือว่าเป็นปิ่นโตขนาดยักษ์ ก็ถือว่ามองเห็นแล้วก็อมยิ้มครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ ถ้ามาเที่ยวที่นี่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าร้านก็จะมีตกแต่งด้วยรถโบราณ สีแดงฉูดฉาดสดใส จากนั้นนะครับก็เดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามครับ อันดับที่ 8 ก็จะเป็นสะพานประวัติศาสตร์ปายครับ ก็เป็นสะพานแรกเลยที่มีการสร้างขึ้นมาเชื่อมระหว่างปายกับเชียงใหม่นะครับ เดิมก็จะเป็นสะพานโครงเหล็ก แต่ตอนนี้ก็จะมีสะพานปูนที่อยู่ด้านข้างกันนะครับ ก็จะมีประวัติศาสตร์ของสะพานปายเนี่ยให้อ่านนะครับ ว่ามีที่มาเป็นยังไง มีการร่วมแรงร่วมใจกันกับคนในพื้นที่นะครับ ในการสร้างสะพานขึ้นมาเพื่อใช้สัญจรไปมาระหว่างปายกับเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มีการพังทลายลงไป มีการสร้างใหม่ แล้วจนสุดท้ายได้มาเป็นสะพานโครงเหล็กได้ยังไงนะครับ ก็ถือว่าน่าศึกษาประวัติศาสตร์ตรงนั้นนะครับ ยังไงถ้าใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมนะครับ แวะเที่ยวชมสะพานประวัติศาสตร์ปายด้วย เพราะถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของอำเภอปายเลยทีเดียว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้ง 8 สถานที่จะทำให้ทุกท่านประทับใจกับอำเภอปายครับ อำเภอเล็กๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม